สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ขาว แม่ขาวเอ้ย ไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นล่ะลูก แดดเด้อนั่น แดดเด้อนั่นน่ะ เข้าร่มแล้ว เข้าร่มแล้ว ขาวนวล แม่ขาวนวล ไปโกรธใครมาน่ะ ไปนอนอยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้ยหนอ ไปนอนตากแดดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่ขาวนวล เบิ่งหญ้าอยู่คันแทนาแหม พะลึกพะลือ เกี่ยวข้าวออกแล้วเนี่ยกะสิไปเอาไฟใส่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ไฟใส่คันแทนาพุ่นน่ะ หญ้ามันจั่งสิยุบลงแหม เบิ่งเอาโลดข้าวป้าอรปีนี้ ปีนี้ย่ำแย่มากๆ เลย ก็เอาแต่ฮวงนี่แหละ ฮวงที่มีหมากนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง เกี่ยวก็ได้ กะลองกะแหลง เบิ่งเอาโลด ผิดกับปีกายเนี่ย ปีกายเนี่ย โอ้ย ต้นข้าวตรงนี้นะคะ คือบ่เอาหมากบกมากินนำแน่แม่
บ่
หมากบกเจ้านะ เจ้าเว้าว่า
โอ้ย ลาวขั่วกินสิเบิดล่ะ
ไผ
ประตูนะ
อีโพน่ะนะ ขั่วหมากบกกิน โอ้
แล้วก็ขั่วถ้วยนั่นแหละ
โอ้ กินมะขามป้อมพุ้นนะ
กินมะขามป้อมกับน้ำตาล
น้ำปลาก็มี หมากอันนี้ก็ส้มส้มนี่ เอ้า กินแม่
มะขามป้อมกับน้ำตาล
มื้อแลงเจ้าก็หยิบขันหมากเบงน่ะเนาะ
มื้ออื่นพุ้นล่ะนะ เพราะสิไปหยิบมื้อคืน
หาว่ามื้ออื่นวันพระเนาะ
เอาไปยามมื้อแลงเอา
อ๋อ เวลาเจ้าไปจำศีลจั่งซี้บ่
เออ บัดยามมื้อแลงก็ไป ไปกระทง
อ๋อ
อยากหยิบก็หยิบ มื้อคืนก็ได้
ดอกอันดาวเรืองนั่นบานเต็มหนึ่งนั่น อยู่ในสวนอ้วยก็เต็มหนึ่ง ย่านะคะ กินอะไรก็ไม่รู้นะคะ โอ้ย พุ่นนะ ถุงน้ำตาลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นนะ น้ำลายเหี่ยนำลาวอยู่ แต่ว่าหันกินนำลาวบ่ได้ ย้านท้องเสีย บ่แม่นหยังดอก เพราะว่าข้าวบ่ทันได้กิน ย่าลาวบ่กินข้าวเด้ นี่แหละ ลาวกินแบบนี้ล่ะ ยามมื้อเที่ยง
โอ้ย ก็กินข้าวตั๊วเนาะ ก็กินยามมื้อเช้า
กินแต่ยามมื้อเช้า ยามมื้อเที่ยงย่าบ่กินข้าว หมายถึงยามมื้อเที่ยงย่า
บ่กินข้าวก็เฮ็ดเวียกบ่ได้
กินแต่ยามมื้อเช้า บาดนี้สิกินหมากส้มโอ บาดนี้ โอ้ย ส้มโอก็ส้มส้ม ปานหมากนาว เพิ่นก็สิเอาจ้ำกับน้ำปลานี่เด้ น้ำปลาเพิ่นเตรียมมานี่เด้ นี่น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลนะ
ส้มโอก็ส้มเป็นตาหน่าย
<laughs>
สมซื่อ
สมซื่อ สมซื่อส้มอีหลี เห็นย่ากินก็น้ำลายแตก น้ำลายแตนนำลาวอยู่ แต่ว่าก็กินนำลาวบ่ได้
อยู่ไสได้บ่ห่อเกลือก็คือมีอยู่เด้
มีแต่น้ำตาลนั่นแหละแม่
มะ ห่อเกลือก็เอามานำอยู่เด้
บ่
ครบเบิดตัว
เกลือเจ้าก็มานำ อ๋อ เกลือก็มานำว่าซั่น นี่นะคะ ย่ากินแล้ว ป้าอรก็กินไม่ได้นะคะ น้ำตา น้ำลายไหลอยู่ ไม่ใช่น้ำตานะคะ น้ำลายไหลอยู่ แต่กินไม่ได้ เพราะว่ากลัวท้องเสีย พุ้นนะ โอ้ย ส้มโอ ส้มแท้ จวด โอ้ น้ำลายเหี่ยนำลาว ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวป้าอรจะขึ้นไปกินข้าวก่อน หิวข้าวแล้ว สวัสดีค่ะ